มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กอนช.เตือน 14 จังหวัดนะคะ เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2564 กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.แจ้งเตือนเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากและก็น้ำท่วมฉับพลันนะคะ จากการคาดการณ์สภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาที่พบว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ตอนบนค่ะ ประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงนะคะ ในช่วงวันที่ 6-8 ตุลาคมนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากบางแห่งในภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้วยค่ะ กอนช.ประเมินสถานการณ์น้ำจากฝน คาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบัน สารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน มีพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักนะคะ เฝ้าระวังน้ำไหลหลากแล้วก็น้ำท่วมฉับพลัน ในระหว่างวันที่ 6-10 ตุลาคมนี้ด้วยค่ะ 1. เฝ้าระวังน้ำหลากดินถล่มและน้ำท่วมฉับพลัน ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็สตูลค่ะ 2. เฝ้าระวังระดับน้ำล้นตลิ่ง บริเวณที่ลุ่มต่ำ ริมลำน้ำ บริเวณแม่น้ำเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี ลำตะเพิน จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็แม่น้ำตาปี จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ 3. เฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณน้ำมากกว่า 80% ของความจุ เสี่ยงน้ำล้นทางระบายน้ำล้น อาจส่งผลกระทบต่อบริเวณท้ายน้ำได้แก่อ่างเก็บน้ำลำตะเพิน อ่างเก็บน้ำพุตะเคียน จังหวัดกาญจนบุรี อ่างเก็บน้ำห้วยมหาด จังหวัดราชบุรี อ่างเก็บน้ำห้วยไทรงาม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อ่างเก็บน้ำคลองหยา และอ่างเก็บน้ำคลองแห้ง จังหวัดกระบี่ค่ะ พร้อมขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสภาพอากาศแล้วก็สภาพน้ำนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า 90 มิลลิเมตรในช่วง 24 ชั่วโมง และพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำ รวมถึงบริหารจัดการน้ำในแหล่งน้ำที่มีปริมาณน้ำมากกว่า 80 หรือว่าเกณฑ์ควบคุมสูงสุดนะคะ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ท้ายอ่างเก็บน้ำค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ กอนช.เตือน 14 จังหวัดระวังน้ำหลากดินถล่ม โดยเฉพาะในฝั่งตะวันตกเตรียมรับมือหนักค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ